ปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจเป็นปัญหาที่ทั่วโลกกำลังเผชิญ ส่งผลกระทบอย่างหนักต่อความเป็นอยู่ของผู้คนจำนวนมาก ทำให้หลายคนโดนเลิกจ้าง ต้องเอาตัวรอดด้วยการพยายามลดค่าใช้จ่าย เปลี่ยนไปทำงานด้านอื่นๆแทน หรือหนทางสุดท้ายกลับไปประกอบอาชีพที่ภูมิลำเนา
ก่อนที่จะกลับบ้านก็ทำอาชีพอยู่ที่สนามบินครับอยู่ที่กรุงเทพครับแต่ก็เจอวิกฤตเศรษฐกิจก็เลยคิดว่าเรากลับบ้านมาทำนาดีกว่าครับ
พอรู้ว่าป๊อปจะต้องตัดสินใจกลับบ้านนะคะ รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็ครอบครัวอบอุ่นขึ้นค่ะ มีความสุขขึ้นค่ะ พอได้ออกรถหยอดมาเสียงรอบข้างว่าแบบมันจะทำได้จริงเหรอวัยรุ่นยุคใหม่ทำตัวไฟแรงบ้างอะไรบ้างเนี่ยค่ะเดี๋ยวมันก็ไปได้ไม่กี่น้ำเดี๋ยวมันก็เลิกทำกันเราก็รู้สึกว่าฉันต้องทำให้ได้ฉันต้องลบคำดูถูกคำสบประมาทพวกเนี้ยแล้วสุดท้ายคือในบริเวณรอบๆเราอะค่ะหันมาทำนาหยอดมากขึ้นทุกๆปีก็คือมีคนทำเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นการที่เราทำนาเนี่ยค่ะเราตั้งเป้ามาตั้งแต่แรกว่าคือเราจะทำนาแบบเด็กยุคใหม่จริงๆคือเราเลือกสายอาชีพนี้แล้วอ่ะเราต้องสบายกว่าคนอื่นเราต้องทำให้คนอื่นเห็นว่าการทำนามันไม่ใช่เรื่องที่ลำบากก็เลยไปดูใน YouTube ลองศึกษาดูก่อนค่ะก็คือตั้งใจออกมาก็คือเอามาทำนาตัวเองก่อนเลยเพื่อที่จะได้ประหยัดเวลาประหยัดแรงงานก็เลยตัดสินใจสั่งจองรถเลยค่ะ
ก็จะมีทีมงานของคูโบต้าครับมาคอยสอนแล้วก็คอยว่าปรับข้าวลงกี่เมล็ดฉีดยายังไงหยอดยังไงแท็กร่องยังไงครับก็จะสอนให้เราจนเราเป็นครับ
พี่จะไปกับรถหยอดก็คือไปหยอดเองทำเองทุกอย่างค่ะ
ก็มันจะประหยัดครับหนึ่งเลยประหยัดพันธุ์ข้าวสองประหยัดปุ๋ยแล้วครับแน่นอนครับแล้วก็สามคือเราไม่จำเป็นจะต้องใช้คนมากคือประหยัดคนเราก็จะเหลือกำไรมากขึ้นครับ
ก็คือรถหยอดข้าวคูโบต้าตัวนี้ค่ะคือใครๆก็ขับได้จะเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายคนแก่วัยรุ่นอะไรคือขับได้หมดเพราะว่ารถหยอดตัวนี้คือใช้งานง่ายค่ะแล้วก็ประหยัดเวลาสามารถทำงานได้4อย่างในขั้นตอนเดียวกันเลยก็คือได้ทั้งลูบดินหยอดเมล็ดพันธุ์ชักล่องแล้วก็พ่นยาให้ด้วยค่ะคนผ่านไปผ่านมาเงี้ยค่ะก็คือจะมองว่าเราอะทำนาค่อนข้างที่จะสะอาดเขาก็เริ่มอยากจะลองกันบ้างมันตอบโจทย์ตรงที่ว่าผลผลิตดีกว่านาหว่าน
เริ่มต้นที่ใช้ รถหยอดข้าวคูโบต้าของ เจ้าป๊อบกับเจ้ารัฐเนี่ยนะการดูแลมันจะดูแลง่ายข้าวของเราเนี่ยมันจะแตกกอดีการกำจัดพวกวัชพืชพวกเพลี้ย พวกแมลงง่ายแล้วลดรายจ่ายประหยัดทั้งปุ๋ยประหยัดทั้งพันธุ์ข้าว
ผมว่ามันคุ้มแล้วผลผลิต มันก็แตกต่างนะครับผมเปรียบเทียบว่าผมลองหว่านครั้งแรกอะ แล้วก็หยอด เนี่ยใกล้เคียงกันเนี่ยเปรียบเทียบอย่างเงี้ย สู้นาหยอดไม่ได้นาหว่านจะรวงเล็กแต่นาหยอดรวงมันจะโตกว่าแล้วลีบน้อย
เริ่มแรกที่ผมสร้างกลุ่มมาเนี่ยครับคือผมอยากจะสร้างกลุ่มมาเพื่อที่จะแบบแชร์ประสบการณ์ในการทำนาหยอดครับคนก็เริ่มสนใจนะครับแล้วก็โอเคครับยอมรับ
ใช้งานรถหยอดข้าวคูโบต้าค่ะ ประหยัดเวลาก็คือเรามีเวลาว่างทำอย่างอื่นเพิ่มมากขึ้น ปลูกผักเลี้ยงสัตว์อะไรเงี้ยค่ะ
คิดว่าอะไรที่ทำให้เรามาถึงจุดนี้ได้คือหนึ่งเลยผมว่า ความกล้าครับเพราะว่าเราอยากจะทำนาคือเราก็ต้องหาเทคโนโลยีหรือที่ทำให้เราทำนาได้สบายขึ้นครับเทคโนโลยีนั่นก็คือรถหยอดข้าวครับผมว่าตอบโจทย์สำหรับเกษตรกรยุคนี้นะครับผม เปลี่ยนเพื่อสิ่งที่ดีกว่าครับเพราะว่าผมพิสูจน์มาแล้วครับ